สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan March นะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกนะครับ ระบบ Android เดี๋ยวเราก็มาดูกันหน่อยนะฮะ กล้องบันทึกเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันนี้จะเป็น A9S นะครับ ตัวใหม่จาก Edition เลยนะฮะ ความแตกต่างระหว่างกล้องบันทึกนะครับ ซึ่งเป็นกล้องบันทึกหน้า เป็นกล้องบันทึกหลัง เพราะเป็นกล้องถอยในตัวนะฮะ เรียกว่า 3 in 1 นะครับ ติดทีเดียวนะฮะ ได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะฮะ โดยทั่วไปจะมีแค่กล้องบันทึกหน้า Android นะฮะ แล้วมีกล้องถอยปกติ เป็นกล้องถอยธรรมดา แต่ปัจจุบันนี้เป็นกล้องถอย Edition แบบนี้นะฮะ เป็นกล้องบันทึกด้วยนะฮะ เป็นกล้องบันทึกหน้า กล้องบันทึกหลัง พร้อมกับกล้องถอยในตัวครับ มาดูงานติดตั้งกันหน่อยนะฮะ ตำแหน่งในการติดตั้งด้านหลังก็คงปกตินะฮะ อันนี้ติดตั้งจอ Android มีลูกค้ามีจอ Android มาแล้วนะครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้านะฮะ ช่างถอดกระจกให้ดูนะฮะ นี่ฮะ กล้องบันทึกหน้านะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ เล็กๆกระทัดรัดนะครับ มีแต่เลนส์กล้องนะครับ ไม่มีหน้าจอนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เราใส่ memory ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเห็นไฟกระพริบสีน้ำเงินตรงนี้ฮะ แสดงผลนี่ฮะ บนหน้าจอ Android แบบนี้ฮะ ให้ดูนะฮะ มุมมองที่มันไม่สะท้อนหน่อยฮะ โอเคนะครับ แป๊บนึงครับ นี่ฮะ นี่ครับ สังเกตดูนะฮะ ตอนนี้หน้าร้านนะครับของเรานี่ฮะ แบบนี้ฮะ มีคนเดินอยู่ด้วยนะครับ เราจะเห็นนะครับ นี่ฮะ แขนของคนอยู่ตรงนี้นะครับ มีการบันทึกอยู่ก็สังเกตตรงนี้ฮะ มีไฟกระพริบนะครับ สีแดงๆแบบนี้แสดงว่ามีการบันทึกอยู่นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือการแสดงผลของกล้องบันทึกหน้านะครับ ดูบันทึกหลังนะครับ ปุ่มนี้นะฮะ เห็นช่างกดไหมฮะ ปุ่มนี้นะฮะ แป๊บนึงครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นการสลับกล้องนะฮะ อีกทีนึงครับ สลับอีกทีฮะ แจ๋วเลยครับ กล้องบันทึกหน้า เป็นกล้องบันทึกหลัง พร้อมกล้องถอยฮะ ใส่เกียร์ถอยครับ พอใส่เกียร์ถอยเราจะเห็นว่ากล้องถอยนะมีเส้นกะระยะแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ คมชัดทุกมุมมองนะฮะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยนะครับ ติดตั้งใน Nissan March นะครับ จอใหญ่มากครับ ขนาด 10 นิ้วฮะ เนี่ยกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังพร้อมกับกล้องถอยนะครับ นี่ฮะ สามารถเรียกดูได้แบบนี้เลยนะครับ มี memory ในตัวด้วยนะฮะ ปรับแต่งนะครับ ตั้งค่าอยู่นี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ กล้องบันทึกนะครับ ระบบ Android นะครับ แต่ขอเน้นเลยนะครับว่าต้องมีจอ Android อยู่แล้วนะครับ ต้องมีจอ Android มาก่อนนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน6 ขึ้นไป ถึงจะสามารถที่จะ Connect กับกล้องนะฮะ ระบบ Android แบบนี้ได้นะครับ ใครสนใจก็สอบถาม Inbox นะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ